เราจะใช้แค่ปุ่มสองปุ่มนี้ ขวาบนแค่ปุ่มเดียวในการบังคับ เอ่อประตู ส่วนปุ่มหนึ่งนี้จะเป็นกันขโมย และสองปุ่มล่างนี้จะคือไม้กระดกตรงทางเข้าครับผม ก็รีโมทก็จะมีแค่นี้ ส่วนอันนี้เป็นตัวคลายล็อก เอาไว้คลายเวลาเกิดว่ามอเตอร์เสียรอช่างมา service ก็ ก็ให้เอาตัวนี้นะครับ มาตรงนี้แล้วก็ หมุนไปหมุนหมุนทวนเข็มเพื่อเป็นการคลายล็อก หมุนไปจนสุดนะครับ หมุนไปจนมันลื่นสักหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนมากเกินไปตัวนี้มันจะหลุดออกมา มันจะเป็นน็อตปกติ เราก็สามารถไขกลับเข้าไปได้ ทีนี้ทีนี้ประตูก็จะเข็นได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเข้าเข้าระบบเพื่อใช้ประตูเวลา ซ่อมเสร็จแล้วหรือว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้ามาแล้วก็หมุนตามเข็มไปจนสุด จนมันประมาณว่า แน่นหน่อยประมาณตึงมือครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็กดรีโมท แล้วทุก แล้วบางทีทุกครั้งเวลาเราคลายล็อกเสร็จบางทีประตูจะวิ่งช้าแบบที่ผมทำเมื่อกี้ ก็ต้องเปิดปิดให้ครบหนึ่งรอบ และหลังจากนั้นประตูก็จะวิ่งเร็วตามปกติได้เลย ก็จะมีประมาณนี้ครับ